คือช่วงนี้เนี่ยผมกำลังตามหาเกมแนว Zombie Open World นะครับแบบเล่นคนเดียวชิวๆผมก็เลยไปนั่งไถเกมใน Steam มาจนไปเจออยู่เกมหนึ่งครับก็เป็นเกมที่เพิ่งออกมาก็ยังไม่ถึงปีนะครับแต่ก็มี roadmap ให้ผู้เล่นอย่างเรานะครับได้รู้ว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาในเกมนี้บ้างซึ่งมันก็ทำให้ผู้เล่นอย่างเรานะครับรู้สึกโล่งใจในการจะซื้อเกมเกมหนึ่งเพราะเราก็อยากรู้นะครับว่าตัวเกมเนี่ยมันจะไปในทางไหนเพราะงั้นวันนี้ผมขอนำเสนอเกมที่ชื่อว่า Surroundead ครับใครมีน้ำมีขนมหยิบมาได้เลยนะครับแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันเลยครับมาวันที่หนึ่งอืมสิ่งแรกที่เราจะทำนะครับส่วนใหญ่ในเกมแบบนี้เราอย่าเพิ่งไปโฟกัสในการตัดไม้หรือว่าสร้างบ้านนะครับแต่เหมือนตอนนี้อาวุธติดตัวที่เขาจะให้มาเนี่ยน่าจะมีแค่มีดอย่างเดียวนะเฮ้ยทำไมมันตีไม่ได้อ๋อมันเหมือนมันจะต้องคลิกขวาไว้ก่อนมั้งคืออันนี้ผมเล่นแบบเป็น permadeath นะครับ permadeath คืออะไรก็คือแบบถ้าคุณตายเนี่ย save มันก็จะหายไปเลยนะครับอ่ะอันนี้สู้ง่ายนะครับสู้ไม่ยากมากไม่เหมือนตัวเมื่อกี้ ตัวที่มันยืนๆเนี่ยมันจะวิ่งค่อนข้างไวนะครับเพราะงั้นเราจะต้องล่อมันมาทีละตัว ต้องคอยเช็คข้างหลังด้วย คือเพิ่งจะเริ่มเนี่ยผมจะตายอยู่แล้วโอเคเปิด map ได้นะอืมเหมือนเขาบอกว่าเราจำเป็นที่จะต้องมี จี พี เอส นะครับในการที่จะมองเห็นตำแหน่งตัวเองในแผนที่ ซึ่งตอนนี้เรายังที่น่าจะไม่มีแหละตอนไหนที่มันเลี่ยงได้เนี่ยผมก็จะพยายามเลี่ยงนะครับเพราะตอนนี้ไม่มีเลือดละเนี่ยรอเข้าไปรู้ในเมืองนั้นก่อนดีกว่าเหมือนรถพวกนี้เนี่ยจะก็จะรูทไม่ได้นะแต่ที่มันมีควันขึ้นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันต่างกันยังไงคืออ๋ออืมแป๊บนึงนะเหมือนรถพวกนี้มันมันน่าจะแงะชิ้นส่วนมั้งครับแล้วก็เหมือนจะได้เป็นแบบ material อะไรอย่างงี้แทนเข้าใจละตรงนี้ต้องระวังนิดนึงฮะซอมบี้ค่อนข้างเยอะโอ้ไม่แล้วมันไม่ค่อย drop อะไรเลยด้วยนะอันนี้คืออะไร lead อ๋ออันนี้ จี พี เอส โอเคเอามาเลยไหนคือตัวเราวะอ๋ออยู่นี่ครับโอเคตัวเราอยู่นี่อยู่ค่อนข้างที่จะริมขวาของแมปนะครับเอาปืนมา reload ก่อนแต่เราจะพยายามที่จะไม่ยิงนะครับหนึ่งก็คือประหยัดกระสุนไปด้วยแล้วก็เราไม่อยากที่จะทำเสียงดังนะครับไม่งั้นมันจะ attract ฝูงซอมบี้มาเยอะกว่านี้แค่ตัวเดียวก็ลำบากแล้วนะครับอันนี้เป็ดตกปลาไม่มีโอเคกางเกงเก้ามมตอนนี้กระเป๋าเต็มแล้วฮะ drop อันนี้ไม่ได้ไหมเนี่ยโอเคถึงจะเอามาก็ยังไม่มีปืนใช้อยู่ดีนะครับเราเอาของที่จำเป็นดีกว่าครับอาหารนี้เออข้าวเนี่ยค่อนข้างที่จะเกลือนะอันนี้น่าจะเป็นชั้นบนสุดแล้วไหมฮะโอเคมาถึงก็เกลือแล้วครับมีลูกซองเนี่ยอันเดียวไม่ใช่ปืนหลักเลยนะเหมือนมันดูเหมือนจะเป็นปืนพกนะครับตอนนี้เราอยู่ตรงตรงนี้ซึ่งถ้าตรงต่อไปเนี่ยข้างหน้าจะมีเมืองใหญ่ซึ่งเมืองใหญ่ก็น่าจะมีครบทุกอย่างแหละผมว่าแต่มันก็น่าจะเต็มไปด้วยซอมบี้นะงั้นตรงนี้เราต้องแบบอาจจะต้องอ้อมไปนิดนึงอะในป่านี้ก็มีครับลืมนึกว่ามันจะมีแค่ตามถนนนะแต่จริงๆไม่ใช่ โอเคเกือบละไม่ได้ยินเสียงนะครับตัวนี้ที่มันวิ่งมาเนี่ย โดนตีไปทีนึง เลือดลดอีกแล้วอ๋อทำไมเลือดมันลดง่ายจัง โอ้โหตีแรงด้วยเนี่ย เราทิ้งมีดไปดีกว่าครับ ใช้ไม้เบสบอลดีกว่า น่าจะ damage เยอะกว่าไม่สู้แล้วครับโอเคเพิ่งจะบอกว่าไม่สู้แล้วแม่งเห็นอีกแล้ววิ่งไวอยู่อะเนี่ย ถ้าล่อมาไกลๆแล้วยิงเนี่ย พวกนั้นน่าจะไม่ได้ยินแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่าผมตายแน่เลยวะ โอเคเรามาลองรันกันใหม่อีกรอบนึงครับ เมื่อกี้ถือว่าเป็นการลองอุตส่าห์จะไปได้ดีแล้วเชียว แม่งมาติดตรงตัวสุดท้ายนี่ตีแรงมากเลยคราวนี้เราจะมาเกิดอีกที่หนึ่งแล้วนะ ตรงนี้ก็ยังไม่เห็นนะครับเพราะว่าเราไม่มี จี พี เอส ละแต่ว่าเรามาเกิดใกล้กับปั๊มน้ำมันอีกแล้วนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะมีของดีให้หรือเปล่าตรงนี้ผีเยอะมากต้องแอบมารู้ตรงนี้แทนครับมันยากตรงที่แบบเราไม่รู้ว่าเราเกิดตรงไหนด้วยไงเหมือนมันจะได้ยินปะ เนี่ยมัน เงินไม่รู้เอามาก่อนผมว่ากระเป๋าเนี่ยโคตรจำเป็นเลย ไม่มีกระเป๋าแล้วแบบมันรูท ได้ค่อนข้างช้ามากเลย ประเด็นคือทางมันเยอะ แล้วผมจะต้องเดินไปทางไหนเนี่ยงั้นวิ่งเส้นถนนหลักไปแล้วกันนะ อย่าพึ่งนะ โอเค พาทีละตัวเนี่ยน่าจะได้อยู่ครับ drop กระสุนแต่ยังไม่มีนะงั้นยังไม่ต้องเอามาแล้วกันนะครับมันค่อนข้างที่จะเปลืองช่องนะ ไว้รอเรามีกระเป๋าก่อนนะครับแล้วค่อยแบบ จะเก็บอะไรเนี่ยค่อยเก็บเลย วิ่งไปตามทางเดี๋ยวก็น่าจะเจอเมืองอะไรบ้างครับผมว่าภาพมันก็สวยอยู่นะคือเกมแบบเนี้ยเขาไม่ได้เน้นที่ภาพนะครับเขาจะเน้นที่แบบ gameplay และ mechanic ของเกมแทนแต่ถ้าเกมไหนอ่ะที่เขาเน้นภาพสวยๆเลยอ่ะ คุณลองสังเกตดูครับว่า ส่วนใหญ่ gameplay มันอาจจะ แบบไม่ค่อยถูกใจ ผู้เล่นสักนิดนึงนะครับ แต่พอเขาไม่ได้โฟกัสเรื่องภาพมากเนี่ย มันเลยทำให้ทางทีมพัฒนาเนี่ย เขาสามารถโฟกัสกับ เอ่อตัว ตัวเกมได้มากขึ้นนะครับว่าเขาเลือกที่จะใช้ลูกเล่นอะไรบ้างแบบ ใส่ระบบ เอ่อ free running หรือว่าระบบนู้นระบบนี้นะครับทำให้เกมมันดูน่าสนใจมากขึ้นผมเป็นคนที่ไม่ติดเรื่องภาพเลยนะ ภาพจะสวยหรือว่าเป็นแบบ polygon แบบเนี้ย ผมก็เล่นได้หมดนะครับขอแค่ gameplay มันสนุกแล้วก็ขอที่มันต่างแปลกใหม่จากเกมก่อนหน้านี้ที่เคยเล่นมานะครับเพราะถ้าเกมแนวเนี้ยคือมันก็จะเป็นแบบสไตล์เดียวกันใช่ไหมครับเกิดมาไป loot ของหาของเรื่อยๆฟาร์มทรัพยากรนะครับแล้วก็ไปสู้กับคนอื่นแต่ถ้าเกิดคุณสามารถทำอะไรให้มันแบบแปลกใหม่ไปจาก เดิมได้ผมว่าเกมมันน่าสนใจมากเลยซึ่งเกมนี้เนี่ยก็จะมีระบบ multiplayer นะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะเออแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเหมือนเขาทิ้ง roadmap ไว้ให้ละว่าในอนาคตเนี่ยมีแน่นอนนะครับข้างบนเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่รู้สึกว่า น่าจะยังเข้าไปไม่ได้แน่เลย คือมันตีทีเนี่ยเลือดมันลดค่อนข้างเยอะนะครับ ผมว่าเราต้องสู้แบบยามที่มันจำเป็นจริงๆอะถ้าตอนไหนเลี่ยงได้ก็พยายามเลี่ยงนะครับ อืม เหมือนเอฟเฟกต์ผลในเกมนี้ก็จะมี ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรอะศัพท์เฉพาะทางอะไรเงี้ย แต่มันมี อุ้ยตกใจหมดเลย แต่เหมือนมันจะมีแบบหยดน้ำไหลลงมาเห็นไหม ตรงหน้าจอเนี่ย อืม ผมชอบนะ มันทำให้ดูแบบมี dynamic ดีอะตอนนี้ยังไม่เจอซอมบี้นะครับ โอเค อันนี้มีลูกซอง เยี่ยมเลย มีเสื้อ เสื้อยังไม่ต้อง เออ ดึงอ๋อแต่ว่าของเต็มอยู่ดีนี่หว่า งั้นใช้นี้ไปก่อน ได้นี้มาอันเดียว ไปตรงนั้นมีซอมบี้นะครับ อืม อยากได้กระเป๋ามากเลยครับตอนนี้ โอเคเรา reload ปืนให้พร้อมก่อนแล้วกันทำไมอ๋อ ไม่มีกระสุนนะครับโอ้ซอมบี้เนี่ยมันมาสองตัวเลย ระยะการมองเห็นของซอมบี้ในเกมเนี้ยค่อนข้างไกลนะครับ ก็เข้าใจอ่ะมันก็อาจจะสมจริงละมั้ง เออผมลืมไปเลยว่ามันมี stamina ด้วยนี่หว่า ถ้าเราตีไปแล้ว stamina หมดเนี่ยจบเลยนะ เอ๊ะเหมือนตรงนี้น่าจะเคลียร์แล้วมั้งครับ โอเคเหลืออีกตัวหนึ่ง ไอตัวนี้สู้ง่ายนะ เพราะว่ามันวิ่งช้านะครับ อันนี้ก็ทิ้งไว้ก่อนเลย เราเจอมีดอันใหม่ ก็เอาอันที่มันสภาพดีที่สุดนะครับ โอเค เจอละได้กระเป๋าใหญ่มาก โอเคครับ มา ง่ายแล้วทีนี้ ทีนี้จะเก็บอะไรก็ได้แล้ว โอเค ตอนนี้เราได้กระเป๋าแล้วนะครับ สิ่งที่จำเป็นนะ พยายามจะวิ่งเลี่ยงหน่อยแล้วกันนะ ไม่อยากเข้าปะทะนะครับ เพราะปืนก็ไม่มี แล้วตรงนั้นอยู่กันเยอะมาก อืม เกมนี้สัตว์ก็มีนะ คิดว่าน่าจะเอามาทำเป็นอาหารได้นะครับ กวางกระต่ายอะไรเงี้ย แต่มันวิ่งไวมากเลย น่าจะต้องใช้ปืนไหม ไม่ต้องแฮะไม่ปกติมันจะวิ่งหนีเราไม่ใช่หรอ อย่าเพิ่งลุมสองตัวสู้ไม่ไหว เฮ้ย อันนี้ก็มาไวเกิน คือซอมบี้ไม่ไม่ส่งเสียงเลยนะ เสียงเท้าก็ไม่ได้ยินนะครับ จนกว่ามันจะเดินมาแบบกำลังจะตีเราอะ เนี่ยอีกตัวหนึ่ง เอ๊ะในนี้จะมีของดีหรือเปล่านะ เหมือนจะเป็นสถานที่ใหญ่อยู่นะครับ เราเติมเลือดให้เต็มก่อนดีกว่า อืม ผีก็ค่อนข้างเยอะนะเนี่ย ต้องล่อมาทีละตัวเหมือนเดิมอะ ในซอมบี้ก็มีให้รู้นะ แต่ของไม่มีเลยอะ เหมือนถ้าตีธรรมดาเนี่ย ก็จะอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับ แต่พอซอมบี้ตัวไหนที่มันตีแล้วติดเอ่อ bleeding เนี่ย เลือดจะลดเยอะมากนะครับ คิดว่าน่าจะมีของดีนะครับในนี้ มีอ๋อมี machete นะ มีกล้องนะครับ มี จี พี เอส อีกแล้ว โอเคดี กำลังต้องการ จี พี เอส เลย แล้วก็โอเค เราได้อาวุธ melee ใหม่ละ ทีนี้เราจะได้ทิ้งมีดอันนี้ไป แล้วก็ใช้นี้แทน เอา จี พี เอส มาใส่ช่องนี้นะครับ เราจะได้รู้ว่าเราอยู่ไหนใน map ตอนนี้เราอยู่ อืม ตาที่แล้วเนี่ยเราอยู่ ไม่ใช่ตาที่แล้ว เทปที่แล้วเราอยู่ตรงประมาณตรงนี้นะครับ ซึ่งคราวนี้เรามาเกิดแถวนี้นะ เหมือนแล้วมันน่าจะมาจากโซนข้างบนนี้นะครับ Scavenger Safe Zone ลองไปดูแล้วกัน มันเขียนว่า Safe Zone อาจจะมี เอ็น พี ซี ให้แลกของหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ ไม้เบสบอล โอเคเอามาด้วย เผื่อไว้นะครับ เผื่ออาวุธนี้มันพัง เราจะได้มีเปลี่ยน มันรู้ช้าอยู่เหมือนกันนะ เบ็ดตกปลายังไม่ต้องนะครับ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เอาไปตกปลาแหละแต่ คิดว่ายังไม่จำเป็นนะ เฮ้ยนี่มันผ้าพันคอมิคาสะนี่ครับ ใส่เลย เป็นไง เรามีผ้าพันคอมิคาสะแล้ว ทีนี้เรามีดาบไททันด้วย เบียว อ๋อ อันนี้ตีสองครั้งเลยครับ ปกติเราใช้มีดจิ้มประมาณหกทีมั้ง ตอนนี้ตีแรงขึ้นละ โอเค เราจะต้องวิ่งตามเส้นทางนี้ไป อันนี้เมืองใหญ่นะ มี infest ตรงนี้ด้วยไม่รู้คืออะไรนะครับ suppressor ก็คืออันที่มันไว้ใส่กับปากกระบอกปืนไหมครับ เหมือนมันจะทำให้ยิงแล้วเก็บเสียงมั้ง อ่ะ นี่ไง ใส่ได้ โอเค โอเคดีนะครับ เราจะได้ไม่ต้องล่อซอมบี้เยอะขึ้นตอนที่เราต้องใช้จริงๆ ตรงนี้เหมือนจะเคลียร์ได้ง่ายขึ้นแล้วครับ หลังจากที่มี machete เนี่ย ไม้เบสบอลไม่ต้องแล้วเรามีละ อย่าพึ่งนะ เออเฮ้ย กระเป๋านี้เหมือนจะใหญ่กว่าหรือเปล่านะครับ ไม่รู้เหมือนกัน นึงขอเติมเลือดก่อน น่าจะพอๆกันนะ เออ เอาไงดี ให้เดานะ มันน่าจะ stack ของกันได้นะครับ แบบเอากระเป๋าซ้อนกระเป๋าเนี่ย น่าจะเหมือน Unturned ละมั้ง จำไม่ได้เหมือนกันว่า Unturned เป็นไง ว่ามันทำได้ไหม คือไม่ได้เล่นนานมาก สามศูนย์แปด เรายังไม่มีปืนที่จะต้องใช้กระสุน สามศูนย์แปด กับจุดสี่ห้าเนี่ย เราเอาเท่าที่จำเป็นไปครับ เพราะว่าตอนนี้ของก็เริ่มจะเต็มละ ไม่รู้ว่ากดเมนูกดอะไร อ่ะ โอเค กดตัว J ตรงนี้นะครับ ก็จะบอกว่าเราชื่ออะไร เพศอะไร เลเวลเท่าไหร่นะครับ ฆ่าไปกี่ตัว วันที่รอด ระยะที่เดินทาง แล้วก็เวลาตรงนี้ วันตรงนี้ เอ่อ ฤดูนะครับ ส่วน skill อ่ะ ตัวนี้เรามีสองแต้มแล้ว เรา งั้นเรามาอัพตัวนี้ก่อนแล้วกัน เลือดจะได้ regen ได้ไวขึ้น ที่เหลือเนี่ยต้องใช้สองแต้มหมดเลย ตอนนี้ยังไม่พอนะครับ เก็บแต้มไว้ก่อน แล้วก็วิ่งอ้อมเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้ stamina หมดแล้ว พยายามอย่าเพิ่งล่อเขามาสู้นะครับ เพราะสู้เนี่ยต้องใช้ stamina ด้วยนะ โอเค เหมือน safe zone จะอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็น safe zone จริงหรือเปล่า เห็นมันเขียนว่าเป็น safe zone อะนะ ก็ถ้าถ้าถ้ามีจริงก็ดีครับ เราจะได้รู้ว่ามันมี trader ไหม ขอแวะบ้านนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย มีตัวหนึ่ง มีอีกสองตัวตรงนั้น บ้านร้างนะครับ Abandoned House ไม่แน่ใจว่าเกมนี้มีระบบน้ำหนักหรือเปล่านะ ระบบน้ำหนักเนี่ยเป็นอะไรที่ผมไม่ชอบมากเลย ถึงแม้มันจะทำให้ดูสมจริงนะก็เถอะนะครับ แต่มันก็นะ ในเกมแบบเนี้ย มันก็จะขนของไปได้ไม่เยอะ โอ้ย โดนตี ทำไมซอมบี้พก iPhone ด้วยอ่ะ ไม่ใช่ iPhone ดิสมาร์ทโฟน มืดแล้วมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยนะ เพราะงั้นเราจะนอนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เรามีกระเป๋าอยู่ โอเค เราไม่มีกระเป๋า เราไม่มี sleeping bag ชิบหายละโหแล้วแม่งมืดมาก คือผมจำสลับกับไอ้ save เมื่อกี้ที่เราได้ sleeping bag มา เหมือนน่าจะอยู่ข้างหน้านะ โอ้แต่ว่าอย่างนี้มันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ นี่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  อันนี้ อันนี้ใครอ่ะ คนหรือเปล่า โอเค friendly scavenger นะครับ น่าจะเป็นเหมือนกับเราเนี่ยแหละ โอเค ตรงนี้ก็มีคนนึง เข้าไปได้ไหมเนี่ย โอเค โดดข้ามไปแบบนี้เลย อ่าโอเค เขายังชั่วหน่อย นึกว่าจะไม่รอดละ เฮ้ย อันนี้คุยได้นะ Black Market อันนี้ขายกล่องกล่องรูทนะครับ ราคา หกร้อย ยู เอส ดี นะ แล้วก็มีบัตร คีย์การ์ด คีย์การ์ดเนี่ย น่าจะเอาไว้ใช้กับพวกบังเกอร์หรือเปล่าพอฝนตกอีก อืม อันนี้ไว้เติมน้ำนะ ไฟน้ำเรามีอยู่แล้วครับ เอ่อ มีข้อมูลลับนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะฟังเนี่ย เขาต้องการเงินประมาณ สองพันห้าร้อย ไม่มีนะครับ trader อืม คนนี้ขายของเยอะมาก เราจำเป็นที่ต้องใช้ไฟฉายก่อนไหม เพราะมันมืดมากเลยครับ ตอนกลางคืนเนี่ย งั้นซื้อไฟฉายมาก่อนละกัน อืม ตรงนี้ทำอาหารได้ น้ำก็เหมือนจะต้มได้นะครับ อืม ถ้าอยู่ในนี้ต่อไปเนี่ย ผมว่าเราไม่มีอะไรทำแน่นอน งั้นเราไปข้างนอกดีกว่า จริงผมอยากให้เกมแนวเนี้ย มันมีระบบ Human Companion น่ะ ก็คือเหมือนกับเราสามารถ เอ่อ recruit เอ็น พี ซี อย่างเงี้ย เข้ามาร่วมสำรวจกับเราได้นะครับ สำหรับคนที่เล่น Single Player นะ ก็จะรู้สึกอบอุ่นขึ้นนะครับ เหมือนอย่างเกมอื่นเงี้ย มันก็อาจจะมีหมา มีอะไรใช่ไหม บางทีแบบเราไปรูทที่ต่างๆคนเดียวเนี่ย มันอาจจะอันตรายเกินนะครับ <laughs> ตัวนี้วิ่งไวมาก ที่นี่ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย จริงๆอยากใช้ปืนเหมือนกันนะ แต่กระสุนเนี่ยไม่เอื้ออำนวยมาก อืม โอเค วันที่สองละ นานมากเลยกว่าจะวันที่สองเนี่ย อ่า โอเค เรามีแบตเตอรี่แล้ว เหมือนเมื่อกี้น่าจะยังไม่มีนะครับ ก็เลยเปิดไม่ได้ เหมือนกดชิปแล้วมันจะทำให้เราแบบรูทของได้ไวขึ้นนะครับ แต่เหมือนมันจะทำเสียงดังมั้งนะครับ มันก็เลยจะทำให้ซอมบี้ได้ยิน เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ ทำไมมันยืนกระจุกกัน ฉะนั้นเราลองปาระเบิดได้ไหม สู้ไม่ไหวแน่เลย เฮ้ย อันนี้ลูกซองว่าไม่ใช่ กระสุนสามศูนย์แปด ไม่รู้คือกระสุนอะไร จะไม่มีของที่เราต้องการทั้งนั้นเลยนะครับ อ่า นี่ไง โอเค มีพอดีเลย อ๋อ ยัง เราต้องปลดล็อกอันนี้ก่อน ผมต้องการอีกสองแต้ม เคยต้องฟาร์มซอมบี้ต่อแล้ว น่าจะมีของดีแน่เลยอะ พวกปืนอะไรเงี้ย เหมือนจะโดน damage จาก Molotov ของเราเมื่อกี้นะครับ พวกเนี้ย มันก็เลยตายง่าย มา เนี่ย ฟันทีเดียวเอง เห็นไหม ถ้าอย่างนี้สู้ได้นะ ฟันทีละทีสองทีเนี่ย ไม่มีอีกแล้วนะครับ ซอมบี้นี่เกลือมากๆ อืม มีปืนอีกอันหนึ่งโอเค Hunting Rifle ใช้ สามศูนย์แปด โอเค นี่ครับ เราเจอปืนที่ต้องใช้กระสุนละ งั้นเราเปลี่ยนเป็นอันนี้มาใส่นี้แล้วกันนะ คิดว่าน่าจะได้ใช้ปืนนี้มากกว่านะครับ อืม อันนี้มีล็อกเกอร์เยอะมากเลยอะ ขอให้มีของดีนะครับ รูทช้าขนาดนี้ อืม มี scope ไม่เป็นไร เอามาก่อน ที่ขวานนี้ดีกว่าไหม เอ๊ะเหมือนจะตีช้ากว่ามีดเมื่อกี้นะครับ แต่ damage นี่แรงอยู่นะ เพิ่งสังเกตเห็นนะครับว่ามีร้านปืนตรงนี้ เดี๋ยวนะ มันต้องเปิดเข้าไปด้วยเหรอ งั้นลอง lockpick อันนี้ก่อนแล้วกัน เอ๊ะ ได้เฉยเลย loot แบบไวๆเลยแล้วกันนะครับ ปิดประตูไว้ก่อน อืม อันนี้มาร้านปืนจริงปะเนี่ย อันนี้ของดีปะเนี่ย เจ็ดจุดหกสอง นะครับ มีลำกล้องให้ด้วย หรือเปล่า มีกระติกน้ำ มีกระสุน snipe เยอะมาก มี เจ็ดจุดหกสอง กระสุนของปืนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มียาที่จำเป็น ไอ้นี่อีกละ จุดสี่ห้าเราไม่ได้มีนะ ก็เลยไม่ต้อง ควรยิงไหม หรือเราไม่ควรยิง ดูแล้วค่อนข้างที่จะเปลืองกระสุนนะครับ เดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่า เมืองใหญ่เลย ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้กระสุนเราค่อนข้างเยอะแล้วครับ แต่ต้องระวังเรื่อง stamina นิดนึงนะ เพราะว่าวิ่งไปด้วยเนี่ย จะตีไปด้วยก็ลำบากนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองท่าเรือแล้วมั้ง ใช่ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นท่าเรือนะครับ เหมือนจะมี อ๋อ แป๊บนึงนะ เหมือนตรงนี้จะมีรังของซอมบี้ด้วยนะครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ มาเคลียร์เลยแล้วกัน เมื่อกี้ stamina หมดนะครับ มันก็เลยตีช้าๆหน่อย ซอมบี้ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย ยาตรงนี้เราหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมเอามาไว้ช่องนี้ก่อน จะได้กดใช้ง่ายๆหน่อยนะฮะ ข้างไหนคือรังของ โอ้ย อันนี้ตัวตัวไวนะ เนี่ย อันนี้ตัวระเบิดหรือเปล่า เหมือนจะใช้ stamina ไปทีละห้านะครับ เวลาใช้ขวานตีเนี่ยมีกระสุน snipe เพิ่มนะครับ เฮ้ย เรามีตั้งเจ็ดสิบเอ็ดนัด ถ้าเรายิงหัวทีละนัดเนี่ย เราก็ฆ่าซอมบี้ได้เจ็ดสิบเอ็ดตัวเลยนะ นี่ไง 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 ตรงนั้นเหมือนจะมี airdrop นะครับ อันนั้นคืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร เหมือนจะมีหลอดเลือดด้วยนะ แปลว่าเราทำลายได้ใช่ไหม ทำลายไปก่อนนะครับ หืม เฮ้ย ทำไมอยู่ดีๆ ซอมบี้มันเกิด เออหรือว่าเราไปทำลายนี่มัน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราเผลอไปใช้ลูกซองแล้วครับ ชิบหายแล้ว เติมเลือดก่อน เฮ้ย ผมยังไม่ได้ reload เลย โอ้ย ยาหมดแล้ว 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 โอเค ดีนะซอมบี้มันปีนขึ้นมาไม่ได้ ผมเหมือนมันเรียกพวกมาเยอะเลยฮะ ไม่ใช่เหมือนเมื่อกี้เรายิงเสียงมันดังเกินไหม ต้องไปหายาเพิ่มนะครับ มีไหมเนี่ย เมื่อกี้ เฮ้ย ตรงนี้มันยังไม่หมดอีกเหรอ ยิงไม่โดน เฮ้ย ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน โอเคมันขึ้นมาไม่ได้นะ ตรงนี้เคลียร์ไปเลยดีไหม มันจะได้ไม่ต้องวิ่งมาสวยละไอตัวเก็บเสียงเราพังแล้วนะครับแล้วมันมันจะล่อมาอีกปะเนี่ยเออแต่ว่าเราก็เคลียร์ไปเยอะแล้วนะ ผมคิดว่าน่าจะเหลืออีกไม่เยอะหรอก จริงๆ โอเคเหมือนจะหมดแล้วนะครับตรงนี้กระสุนเราเหลือเอ๊ะเดี๋ยวนะเอ๊ะเรายิงไปค่อนข้างเยอะแล้วนะ โอเคตรงนี้มีของให้รู้นะครับ มีอะไรเนี่ย เอ ยู จี เอ ยู จี ใส่กับอันนี้ได้อันนี้ก็ใส่ได้ Tactical Laser ใส่ได้ใช้กระสุน ห้าจุดห้าหก นะครับเราไม่มีกระสุนเลยอ่ะเหมือนจะมีแค่สิบห้านัดนี่เองนะเราต้องใช้กระสุนประหยัดแล้วนะครับถ้าหมดขึ้นมานี่ จบเลยนะเหมือนตอนแรกเรามีเยอะอยู่นะเอ่อที่นี่ก็ยังไม่หมดนะครับไอตัวเมื่อกี้เหมือนเราจะต้องไปหาเพิ่มไหมเพราะว่าเหมือนข้างในมันมีของดีนะครับแบบมีปืนอันนี้ไงอันนึงแต่ถ้าเราทำลายเนี่ยมันก็จะเรียกลูกสมุนขึ้นมาใช่ไหม มันต้องทำลายอีกอันนึงก่อนเหรอโอ้ใช้ขวานเนี่ย ไม่รู้ว่าชาตินี้จะตีเสร็จหรือเปล่าซอมบี้มันเริ่มเกิดแล้วทันไหมเนี่ย มันลุกขึ้นช้าเหมือนกันนะ โอเคมันมาแล้ว ในตรงนี้เราปีนได้ครับโอเคดี ต้องยิงสองนัดเลยนะ ตรงนี้ก็มีอีก เฮ้ยอันนี้พังละเอ่อ ทำไงดีเนี่ยกระสุนก็เหลือไม่เยอะแล้วครับ เฮ้ยตัวอะไรอะทำไมเลือดผมลดเมื่อกี้เหมือนตัวมันเด้งปะ เนี่ย นี่มันเดี๋ยวนะมันตีถึงเหรออ๋อหิวน้ำโอเคหิวน้ำโอเคเข้าใจละ เพราะว่าทำไมเลือดมันลด เคลียร์ตรงนี้ให้หมดนะครับแล้วก็ไปรูทไอ อันเมื่อกี้ เดี๋ยวมันน่าจะมีกระสุนให้เพิ่ม กระสุนหมดแล้วเหลือเหลือปืนนี้ครับที่เรายังไม่ได้ใช้นะ เอ่อ แป๊บนึงนะปืนมันเต็ม งั้นผมต้องทิ้งลูกซองนะ drop อันนี้ไปครับตอนนี้เข้า นี้มา เก็บลูกซองขึ้นมาเก็บไม่ได้อีก อ่ะเก็บโอเค โอเคปืนนี้ยังมีกระสุนอยู่เนี่ยเอ๊ะต้องไปใส่ในนี้เหรอไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับวิธีการ ใส่กระสุนของมันอะ เฮ้ยอันนี้ยิงได้ไวขึ้นเฮ้ยอันนี้ยิงรัวเลยอะ มันมากันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ มันต้องเติมอย่างนี้ตลอดเลยเหรอเนี่ยผมไม่เข้าใจอะ ตัวคลานนี่ไม่ต้องยิงแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าพวกนี้มันจะ drop กระสุนให้ไหมนะ มีสามศูนย์แปดนะครับ อันนี้มียาอันนี้มียาโอเค ตอนนี้กระดูกหักนะครับใช้นี้ก่อนโอเค โหอันนี้ของเยอะมากกระเป๋าใหญ่มากครับมีปืนด้วยมีปืนพกด้วย เอามาก่อนเลยมีคีย์การ์ดเลเวลศูนย์นะฮะมี red dot เอานี้ไปใส่อันนี้แล้วกันนะถ้างั้นเราทิ้งกระเป๋านี้ก่อน ใช้นี้แทนคือตอนนี้มีแต่ปืนนะครับแต่ว่าเราไม่มีกระสุนนะพื้นที่ไม่พอด้วยงั้นเอานี้เข้าไปใส่นี้โอเคเราจะได้เก็บกระเป๋านี้ได้คือไอ้เทคนิคเนี่ยมันมันเรียกว่ากระเป๋าในกระเป๋าอะมันก็ดีอย่างหนึ่งแต่ผมก็ไม่ชอบอย่างหนึ่งตรงที่มันอาจจะดูเวอร์ไปนิดนึงนะครับแบบคนบ้าอะไรแบบมันจะใส่กระเป๋าได้ขนาดนั้นวะหวังว่าตรงนี้จะมีกระสุนเพิ่มนะเพราะตอนนี้เราไม่มีปืน คือเรามีนะครับแต่ว่าเราไม่มีกระสุนในการใช้สู้ละเต็นท์ไม่รู้ทำอะไรได้นะเอามาก่อนตรงนี้เหมือนก็จะไม่มีกระสุนเหมือนกันนะหากระสุนต่อไปครับ เราน่าจะต้องไปหาที่มันเป็นกล่องแบบ น่าจะต้องแบบสุ่มเดาเอาอะ อันนี้ไม่น่ามีเป็น medical นะผมนึกว่าข้างในนี้จะมีอะไรแต่ไม่มีฮะเฮ้ยเหมือนเรามีเก้ามมแล้วนี่เออ ก็ไม่ได้แรงมากนะ เออกระสุนไม่ค่อยมีเลยครับ แถวนี้ น้ำเราหมดแล้วนะครับเรายังไม่ได้ไปเติมน้ำเลยต้องคอยดูตรงนี้ด้วยนะมัวแต่บวก เพลินเกินนะครับจนลืมดูเลยว่าเราต้องกินน้ำด้วยข้างหน้านี่เหมือนจะไม่มีอะไรเรากางเต็นท์นอนได้ไหมเนี่ยกางได้ เอ๊ะ เอ้ยนี่ไงโอเคนอน ตอนกลางคืนนี่มองไม่เห็นนะครับ นอนไวมากวันที่สามแล้วภารกิจของผมคือการเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับ reload ให้พร้อมนะครับกระสุนตอนนี้เราค่อนข้างที่จะมีจำกัดนะครับแต่ก็ยังน่าจะยังพอสู้ได้อยู่แหละมั้งน่าจะพอเคลียร์อันสุดท้ายนี้ได้นะครับข้างหน้านี้มีคนหนึ่งครับตัวมีตัวหนึ่งพูดผิด เอ่อโอเคมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วอีกอันหนึ่ง ตามเส้นนี้ไปโอเคอันนี้ครับอันนี้คืออันสุดท้ายละตีช้ามากครับกว่าจะพังเนี่ย เหมือนจะยังไม่ summon ซอมบี้ออกมานะกระสุนเราจะเก็บไว้สู้ซอมบี้อย่างเดียวนะครับผมจะไม่เอามายิงอันนี้นะนี่เกิดมาละเพราะเราดูแล้วไม่น่าจะมีพอนะครับ นะถ้าสู้ทีละตัวอย่างเงี้ยน่าจะได้อยู่ นะครับ เฮ้ย มันเรียกเพื่อนมาละ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ปีนก่อนปีนก่อนอยู่นิ่งๆนะ มันไปเกิดไกลอยู่นะ ผมนึกว่ามันจะมาเกิดแถวนี้นะครับ เอ้ยเหมือนมันจะติดถ้าติดอย่างนี้ก็ดีดิสบายละช่วยตีได้นะโอ้โหเดี๋ยวนะ ตัวใหญ่มาครับตัวใหญ่มาโอ้แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ตัวใหญ่มาเมื่อกี้ไม่เห็นครับไม่ไม่รู้ว่ามันสปอนตอนไหนด้วยเกือบละยาตอนนี้เรียกได้ว่าไม่มีแล้วเฮ้ยอันนี้ยังมีอยู่โอเคเลือดมันเยอะไหมนะ สามพันแปด ถ้ายิงเข้าหัว ก็น่าจะได้อยู่ ไว้ปืนนี้แรงนะครับเนี่ย เรียบร้อย นัดเดียวหมด บอสนี่น่าจะ drop ดีนะครับ คิดว่า นี่ไง ปืนเยอะมาก ซี อาร์ สามศูนย์แปด ปืนเยอะ โอเค อันนี้กระสุนเพิ่ม งั้นเราสบายแล้ว จะยืนสอยจากตรงนี้แล้วกัน เรียบร้อยครับ โอเค เราเคลียร์ตรงนี้เสร็จแล้ว มีของทองด้วย มีปืนเยอะเลยนะครับ มี Black Ops ยู เอส พี มีแต่ปืนที่เราไม่เคยเห็นทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราทำภารกิจเสร็จแล้ว ก็คือการมาเคลียร์ที่นี่นั่นเองนะครับ โอเค เป็นไงบ้างครับสำหรับเกมที่ชื่อว่า Surroundead นะครับ ผมก็มาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าเกมนี้เป็นยังไง ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นเกมที่สนุกนะ เล่นเพลินนะครับ ในการ loot ของเนี่ย ส่วนเรื่องภาพก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ค่อยซีเรียสนะครับ ขอแค่ gameplay มันสนุกแล้วก็ mechanic เกมมันโอเคก็พอแล้ว ซึ่งส่วนตัวผมก็ชอบที่มันมี skill tree นะ แต่ในเรื่องของ skill tree นะครับ ให้ดูหน่อยดีกว่า ผมคิดว่ามันอาจจะน้อยไปนะครับ แต่เกมมันก็เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานเท่าไหร่นี้เอง ซึ่งถ้าใครที่อยากลองซื้อมาเล่นเนี่ย จริงๆ มันน่าจะมีตัว demo มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ลองไป search ดูได้นะครับ อยู่ใน Steam ราคาก็จะประมาณ สองร้อยสี่สิบเก้ามั้งครับ คือถ้าใครที่ชอบเกมแนวนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะติดใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีน่าจะมีอัปเดต multiplayer มาในอนาคตด้วยในภายหลังนะครับ ก็สามารถรอติดตามแล้วก็รอเล่นได้นะครับ ยังไงมาแน่นอน ก็ลองไปอ่าน roadmap ที่ทางเกมเนี่ยเขาได้ปล่อยออกมาให้เราดูก่อนได้นะครับ ว่าเป็นยังไงว่าคุณสนใจไหม ถ้าสนใจก็ก็ซื้อเลยครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยิงปิด อ่ะหมดพอดี